การเมืองไทยกำลังเดือดร้อน นายสมคิดเชื้อคงอดีต รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวเผยว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อาจจะยุบสภาผู้แทนราษฎรหนีก่อน แต่เมื่อถูกถามว่าพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการอย่างไรก็ยังไม่มีการยืนยันว่าจะยุบสภาหรือไม่ นายสมคิดเชื่อว่านายอนุทินไม่มั่นคงในแนวทางของตนเอง หลังจากที่นายอนุทินพูดและกระทำในทิศทางตรงข้ามกันการกล่าวว่าจะยุบสภาหากมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ในวันถัดมากลับมายืนยันว่าพร้อมที่จะชี้แจงและยืนยันการยุบสภาตามกำหนดการของ MOU Memorandum of Understanding ซึ่งนายสมคิดเห็นว่าการกระทำของนายอนุทินนี้ไม่สอดคล้องกับความมั่นคง นายสมคิดเชื่อว่าก่อนที่จะพูดถึงการยุบสภาควรจะมีความมั่นคงในแนวทางของตัวเองก่อน แต่ถ้านายอนุทินจะยุบสภาก็เป็นการตามใจตนเอง เพราะนายสมคิดเชื่อว่านายอนุทินเป็นคนที่ไม่มั่นคงในความคิดเห็นของตนเอง แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆ นายสมคิดกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตลอดเวลาและเชื่อว่านี่เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านตามระบบรัฐสภารวมถึงหน้าที่ของรัฐบาลในการตอบคำถามและชี้แจงขณะที่ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจในทุกสิ่ง และนี่คือสิ่งที่คุณคิดว่าจะเกิดขึ้นหากนายอนุทินจะยุบสภาหรือไม่ คุณเห็นว่าการกระทำของนายอนุทินเป็นการกระทำที่มั่นคงหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น